สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ Basketball NBA ครับซึ่งวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวในเรื่องของการต่อสัญญานะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้หลายทีมก็กำลังจะขยายสัญญาให้กับผู้เล่นนะครับแล้วก็รวมถึงอาจจะมีการเอาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแล้วก็รวมถึงช่วงนี้มันมีข่าวเทรดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าส่วนก็คือว่ามันใกล้กับ deadline การเทรดแล้วนะครับซึ่ง deadline การเทรดหากจะว่าไปจริงๆก็คือจะหมดในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นั่นคือหมายความว่าอีกแค่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละครับก็จะหมดสัญญานะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็คือจะเอาข่าวของทางด้านการต่อสัญญาขยายสัญญาของซูเปอร์สตาร์ LA Clippers นะครับนั่นก็คือ KawhiLeonard นะครับ KawhiLeonard อย่างที่เราทราบนะครับว่าช่วงหลังนี่คืออาจจะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในมาในฤดูกาลนี้นี่เขาได้ลงสนามให้กับทีมค่อนข้างมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็ทำเฉลี่ยถึง ยี่สิบสามจุดแปด แต้ม หกจุดหนึ่ง rebound กับอีก หนึ่งจุดแปด steal เรโดมีส่วนสำคัญกับทีมค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้ทีม LA Clippers เนี่ยตัดสินใจครับขยายสัญญาให้กับ KawhiLeonard อีก สาม ปีนะครับมูลค่าก็ไม่ธรรมดาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งหากจะว่าไปนี่ก็ปีปีหนึ่งเนี่ยราวๆห้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าตัวของคาวายนี่ก็ค่อนข้าง happy นะครับแต่มันก็มีคนแซวนะครับที่เป็นแฟนของทีม LA Lakers นะครับในโซเชียลมีเดียครับบอกว่าขยายสัญญาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยคาวายอาจจะมีการบาดเจ็บอีกก็เป็นไปได้เหมือนกันแหละครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นคำกล่าวที่กวนๆนิดนึงเลยครับเพราะว่าคลิปเปอร์กับเลเกอร์ไม่ได้ถูกกันครับกับอีกคนนึงครับที่ถูก ขยายสัญญานะครับต่อสัญญาก็คือทางด้านของโค้ช MiamiHeat ErikSpoelstra แหละครับโค้ช ErikSpoelstra เนี่ยนะครับได้ขยายสัญญากับฮีทต่อไปอีก แปด ปีครับมูลค่าสัญญากับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับซึ่งหากว่าไปเนี่ยนะครับสโปเอสตรานี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยครับเพราะว่าเขาเคยพาทีม MiamiHeat เนี่ยคว้าแชมป์มาแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเคยเป็นโค้ช All-Star และโค้ชยอดเยี่ยมด้วยนะครับสโปเอสตราเป็นคนที่ผู้เล่นนี่ให้ความเชื่อถือมากนะครับไม่ว่าจะเป็น JimmyButler BamAdebayo การที่ทีมฮีทนี่ขยายสัญญาให้ออกไปอีกประมาณ แปด ปี กับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญสหรัฐนี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มแหละครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะมีผู้เล่นคนไหนนี่ขยายสัญญาต่อไปอีกหรือเปล่านะครับกับเป็นหนึ่งข่าวครับก็คือในเรื่องของการเทรดเลยครับมันมีข่าวมาค่อนข้างล่าสุดเลยครับบอกว่าตอนนี้นะครับทางด้านทีม AtlantaHawks นะครับกับทางด้านของ Golden State Warriors เนี่ยกำลังเจรจากันนะครับเพราะ Warriors ตอนนี้กำลังที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับอยากจะได้ของทางด้าน DeAndre ฮันเตอร์แล้วก็ DejounteMurray ไปโดยเฉพาะ DejounteMurray เนี่ยนะครับ Warrior มองว่าน่าจะเหมาะสมกับทีมนะครับมันจึงมีข่าวว่าทางด้านของฮีเอ่อ Warrior แล้วก็ AtlantaHawks เนี่ยได้มีการเจรจาการเทรดกันครับมีการส่งแพ็กเกจการเทรดครับโดยทางด้านของ AtlantaHawks นะครับได้ส่ง DejounteMurray นะครับแล้วก็ DeAndre ฮันเตอร์นะครับเสนอให้กับทางด้านของ Warrior แล้วก็เพื่อจะแลกกับนะครับทางด้านของคริสพอลนะครับแล้วก็สิทธิการรับปี สองพันยี่สิบหก รอบแรกนะครับแล้วก็สิทธิการรับสองสิทธิ์อีกปี สองพันยี่สิบหก ในรอบที่สองนะครับแล้วก็รวมถึงตัวโมเสสโมดี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ Warrior อยากจะสร้างทีมใหม่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าเริ่มจะมาถึงทางตันครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่าการเทรดนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen, thirteen foot back in front. LeBron turned the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.